สวัสดีครับผมนี่อันนี้ กำลังกัดสีผมนะครับ อันนี้ย้อมผมครั้งแรกเลยครับไม่เคยย้อมผมสักทีครับเกิดมา นี่แหละย้อมผม อันนี้ใช้ยาของอะไรเนี่ย
อ่านไม่ออก
ไม่รู้ครับของอะไร
ไม่รู้
นี่อันนี้เป็นคนทำให้ครับ
ช่างประจำตัว อุ๊ยมันกัดนิ้วเหรอ
มันกัดนิ้ว อันนี้คือไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ
ชำนาญการแล้ว
อันนี้เรากัดเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาผสมสีอันนี้กันนะครับครับโอเคครับทุกคนนี่จะ กัดสีไปแล้วนะครับกัดสีผมไปแล้ว ต่อไปจะไปลงสีจริงนะครับ ผมกัดเสร็จ มันก็จะเป็นออกสีทองๆหน่อยครับ ถ้ากัดอีกรอบหนึ่งมันน่าจะสี ใสๆกว่านี้นะอันนี้มันออกเป็นส้มๆอยู่ น่าจะเป็นออกเหลืองๆกว่านี้นะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับลองดู โอเคเดี๋ยวไว้ไปรอตอนลงสีจริง นี่ก็ ครับผมเดี๋ยวรอ เรามารอดูผลว่าจะเป็นยังไงอันนี้ ลงสีเรียบร้อยแล้ว
Later.
ครับโอเคครับทุกคนนี่คือที่ใส่สีแล้วนะครับ เห็นไหมมันก็ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ครับมันก็ยังมีสีเทาแจมๆอยู่ เห็นไหมมันก็จะมีประกายเทานิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะสีมันไม่ค่อยติดเพราะว่าผสมสียังไม่ได้ส่วนกันครับ มันต้องผสมสีได้ส่วนกว่านี้แต่ถ้าอยากได้สีเทาจริงๆก็แนะนำทำร้านนะครับเพราะว่าน่าจะได้ชัวร์ๆกว่า อันนี้ทำเองนะครับลองทำเองครั้งแรกเหมือนกันครับ ได้แค่นี้ก็สวยอยู่นะครับโอเคอยู่
3 days later.
ครับผมก็ตอนนี้นะเห็นไหมเห็นสีผมไหม มันก็จะเป็นสีเนี่ย แต่ว่าทำไมกล้องมันออกเป็นสีม่วงๆอะครับผมทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเป็นสีเทานะ แต่ว่าในกล้องมันเป็นแปลกๆอะสีม่วงเหมือนเล็บเลย ความจริงเนี่ยมันเป็นสีเทา อันนี้ย้อมมาได้ประมาณหลังจากที่ถ่ายคลิปไปประมาณ2วันนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลว่าทำไมมันถึงไม่เป็นสีเทา ทั้งที่เราก็ย้อมสีเทา เขาก็เลยบอกว่ามันต้องมีแชมพูที่มันเป็นสีม่วงอ่ะทุกคน เพื่อจะให้มันหักล้างพวกสีทองทองอย่างนี้นะครับ ให้มันมาฆ่าสีทองนะ เพราะว่าสีที่ตรงข้ามกับสีทองก็คือสีม่วงนะครับ สีม่วงหรือสีน้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยต้องหาตัวที่มาหักล้างกันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาส่วนผสมให้ดูนะครับว่าผมทำยังไงครับ เพราะว่าผมหาซื้อแชมพูสีม่วงไม่ได้นะครับ ที่มันเป็นแชมพูม่วงที่เขาเอาไว้สระหัว เวลาทำผมขาวนะครับ ผมก็หาไม่ได้ ผมก็เลยต้อง DIY เอานะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรทุกคนนะครับ เผื่อทุกคนอยากเอาไปลองทำดูนะครับ ครับ โอเคครับผมก็ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะครับ มันก็มีนี่ครับ ยาม่วงนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ในคลิป ทำเปลี่ยนสีเคสนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูกดตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ตัวไอนี่แหละ ก็เป็นสียาม่วงนะครับ แล้วก็ครีมนวดผมปกติอย่างนี้ก็ได้ครับ ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ แล้วก็แชมพูนะครับ แล้วก็ผสมนะครับ แล้วก็หาอะไรเนี่ยหาถ้วยหาอะไรมาผสมอันนี้ผมผสมไปแล้ว ก็ผสม ส่วนผมก็จะเอาตัวนี้ เอาตัวครีมนวดผมนะครับ10ปั๊มนะครับ คือเราปั๊มไป10อัน แล้วก็อันนี้แชมพูใส่2ปั๊มนะครับ แล้วก็ใส่ยาม่วงนะครับ ใส่ยาม่วง1ฝานะครับ แค่1ฝานะครับตวงใส่ฝานี้ก็ใส่ฝาแล้วก็คนนะครับเราก็คนคนคนให้มันเท่ากันให้มันเป็นสีแบบประมาณนี้ครับ สีม่วงๆสีฟ้าๆอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาน้ำที่เราผสมเสร็จแล้วมาใส่หัวไว้ แล้วก็หมักไว้สัก1นาทีหรือก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากชอบอะไร แต่ว่าผมหมักไว้ไม่นาน ผมจะหมักไว้ไม่นานนะครับ ผมจะหมักไว้แค่แป๊บเดียว สมมติว่าเราใส่ในหัวเราเสร็จก็ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะครึ่งนาทีมั้งครับ เพราะว่าผมไม่อยากเอาไว้นาน ถ้าเอาไว้นานมันจะออกม่วงๆหน่อย ผมก็เลยว่าอยากให้มันเป็นสีเทานะครับ ขนาดผมเอาไว้ แป๊บเดียวในกล้องมันยังออกเป็นสีม่วงๆเลยเห็นไหม ครับ ก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับ ปักสุดแล้ว <laughs> ก็ลองไปทำกันดูนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ จ้ะ บ๊ายบาย